จอห์นฮับ สตูดิโอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน หลังจากพักดื้อดื้อดื้อดึมมาสองเรื่อง จอห์นก็หายเมื่อยมือแล้ว เรามาต่อกันเลย The Boys Next Door รักอำมหิตหนุ่มจิตข้างบ้าน จากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆ จอห์นจะเล่าให้เพื่อนๆเข้าใจหนังเรื่องนี้ได้ด้วยคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วมาเราจะบุกอัดเป็ดน้อยที่เกรี้ยวกราดกันเรื่องราวของม่ายสาวคนหนึ่งเธอชื่อว่าแคลร์เธอมีอาชีพเป็นครูสอนวรรณกรรมคลาสสิก เธอเลิกกับแกเรตสามีเก่าเธอ เพราะเขาแอบมีชู้กับเลขาส่วนตัวของเขาเอง ปัจจุบันเธออยู่กับเควินลูกชายของเธอเพียงสองคน ในวันหนึ่งแคลร์กำลังคุยกับวิกกี้เพื่อนสาวของเธอ วิกกี้บอกให้เธอเซ็นใบหย่ากับสามีซะ เพราะเห็นว่าแคลร์ก็เลิกกับสามีมานานถึงเก้าเดือนแล้ว แต่แคลร์ก็ยังลังเล เพราะยังเห็นแกเรตเป็นพ่อของลูกเธออยู่ และแคลร์ยังบอกอีกว่าเธอจะกินมื้อค่ำกับแกเรตเพื่อฉลองวันเกิดให้กับเควินในวันนี้ แกเรตซื้อคอมพิวเตอร์มาเซอร์ไพรส์ให้กับเควินเป็นของขวัญวันเกิด เควินดีใจมาก และแกเรตยังชวนแคลร์กับเควินไปออกค่ายตั้งแคมป์ตกปลา แคลร์ถามแกเรตว่าจะไปเมื่อไหร่ แกเรตตอบว่าหลังกลับจากทำงานเย็นวันพฤหัสนี้ แคลร์เลยถามอีกว่ารอบนี้จะไปทำงานที่ไหน และเธอก็ยังสามารถเดาถูกอีกด้วยว่าสามีเธอจะไปทำงานที่ซานฟรานซิสโกที่ที่เขาแอบมีเมียเก็บอยู่ที่นั่นนั่นเอง แคลร์ไม่พอใจเธอเลยบอกไปว่าให้พวกผู้ชายไปกันสองคนเลย เมื่อพูดเสร็จเธอก็แอบมาร้องไห้ในห้องครัว ในเช้าวันต่อมาแคลร์กำลังจะพาเควินไปหาหมอ ซึ่งเควินก็ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ แต่เควินก็ไม่อยากจะไปเท่าไหร่นัก แล้วประตูโรงรถก็เปิดไม่ขึ้น ก็ได้มีหนุ่มหล่อคนหนึ่งเดินเข้ามาเปิดประตูช่วยเธอ พร้อมกับบอกเธอว่าให้ผมช่วยซ่อมก็ได้นะถ้าคุณต้องการ เขาชื่อโนอาซึ่งอยู่บ้านหลังถัดไปกับลุงแซนบอน เขาเดินมาพร้อมกับลุงแซนบอนที่นั่งอยู่บนรถเข็น โนได้ทำความรู้จักกับเควิน และพวกเขาได้ไปซื้ออุปกรณ์มาซ่อมประตูด้วยกัน ส่วนลุงแซนบอนก็ได้เล่าเรื่องโนให้แคลร์ฟังว่าพ่อแม่เขาตายเมื่อปีกลาย ส่วนทางด้านเควินกับโนกำลังซื้ออุปกรณ์ เควินเห็นแอลลี่ สาวคนที่เขาแอบชอบและเธอสวยที่สุดในโรงเรียน เธอเป็นลูกสาวเจ้าของร้านขายอุปกรณ์แห่งนี้ เควินอายไม่กล้าไปจ่ายตังค์ โนกลับบอกว่าเธอเห็นนายแล้วไปจ่ายเถอะ เควินจ่ายตังค์แล้วก็พูดคุยทักทายกับแอลลี่ แต่กลับมีเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันกับเควินเข้ามาแกล้งเขา แต่แอลลี่ก็ได้ไล่พวกนั้นออกไป เมื่อโนซ่อมประตูเสร็จ เขาก็ได้บอกแคร์เรื่องเควินโดนแกล้งอยู่ที่ร้านอุปกรณ์ แคร์ลองเปิดประตูที่ซ่อมเสร็จ เห็นว่าใช้ได้โนก็กลับบ้านไป ช่วงกลางคืนก่อนนอนแคลร์เดินไปที่หน้าต่างแล้วมองไปที่บ้านตรงข้ามเห็นโนกำลังห่มผ้าให้ลุงแซนบอนเธอยิ้มแบบชื่นชมเช้าวันต่อมาแคลร์ยืนมองโนกับเควินอยู่ด้านล่างโนมองขึ้นมาและส่งยิ้มให้เธอเธออมยิ้มแบบเขินๆเล็กน้อยจากนั้นโนก็มากินมื้อเย็นที่บ้านแคลร์กับเควินและวิกกี้วิกกี้ถามโนลุงเธอจะอยู่โรงพยาบาลจนถึงเมื่อไหร่โนก็ตอบว่าไม่รู้สิแล้วแต่การปลูกถ่ายแคลร์พูดขึ้นว่าก่อนลุงเธอจะกลับมาเธอมากินมื้อเย็นที่บ้านได้ตลอดเลยนะโนบอกเกรงใจไม่อยากรบกวนแต่กลับขอเรียนวิชาวรรณกรรมกับแคลร์แทนวิกกี้เห็นท่าทีเหมือนโนจะชอบแคลร์และคิดว่าจะยุให้แคลร์กับโนคบกันแต่แคลร์เธอบอกวิกกี้ว่าอย่าพยายามนะแล้วก็ยิ้มยิ้มโนเดินเข้ามากับเควินเขาพูดถึงบทกวีในวรรณกรรมเล่มหนึ่งเมื่อแคลร์ได้ฟังก็พูดตอบกลับโนด้วยเนื้อหาในวรรณกรรมบทนั้นทางด้านวิกกี้กับเควินที่ไม่รู้เรื่องด้วยได้แค่ยืนฟังแบบงงๆเมื่อถึงวันหยุดแกเรตมารับเควินไปตั้งแคมป์ตกปลาแคลร์ไม่ได้ไปด้วยเธอนั่งอ่านหนังสืออยู่ในบ้านโนเอาหนังสือมาให้เธอเขามองเห็นรองเท้าที่วิกกี้ให้เป็นของขวัญเพื่อใส่ไปดินเนอร์ในคืนนี้โนพูดขึ้นว่ารองเท้าแบบนี้เหมาะกับผู้หญิงที่พยายามจะเซ็กซี่แต่สำหรับคุณคุณไม่ต้องพยายามคำพูดนี้ทำให้แคลร์ยิ้มแบบเขินๆช่วงค่ำมาแคลร์ลองใส่รองเท้าแล้วเดินไปที่หน้าต่างเธอมองไปที่บ้านโนเห็นโนอยู่ในห้องเป็ดน้อยเธอเริ่มสั่นไหวแล้วเธอก็ได้ออกไปดินเนอร์กับวิกกี้พร้อมกับเพื่อนชายของวิกกี้อีกสองคนพวกเขานั่งคุยกันแต่เหมือนว่าแคลร์จะไม่ถูกคอกับหนุ่มคนนี้เท่าไหร่นักเธอไม่พอใจและลุกเดินออกจากโต๊ะไปเมื่อกลับมาถึงบ้านแคลร์นั่งดื่มไวน์อยู่ในบ้านคนเดียวจู่ๆโนก็โทรมาถามเธอถึงเรื่องไก่อบและบอกให้เธอมาช่วยทำจากนั้นเธอไปที่บ้านโนเมื่อทำไก่อบให้โนเสร็จโนก็พยายามปลุกเร้าเป็ดน้อยของแคลร์และในที่สุดเป็ดน้อยก็ทนการรบเร้าของไส้เดือนพ่นลมไม่ไหวแล้วพวกเขาก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันแมตช์นี้เป็ดบุกพ่ายไส้เดือนพ่นลมถึงถิ่นหาหนังเต็มมาดูนะครับอารมณ์ได้มากฉากนี้จอห์น confirm ในตอนเช้าแคลร์ตื่นมาด้วยความมึนงงเพราะเมื่อคืนโดนไส้เดือนพ่นลมพยองถล่มยับเยินเธอรีบใส่เสื้อผ้าแล้วก็ยังบอกอีกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเพราะเธอกำลังรู้สึกอ่อนแอแค่นั้นเองเธอไม่อยากให้ความสัมพันธ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกพอโนได้ยินแบบนั้นกลับโวยวายไม่พอใจชกไปที่กำแพงบ้านจนมือแตกแล้วก็บอกให้เธอกลับบ้านไปซะเมื่อแคลร์กลับมาบ้านแกเล็ตกับเควินกลับมาจากตกปลาในวันหยุดเควินเล่าเรื่องไปตกปลาให้แม่ฟังแคลร์รู้สึกผิดและกระวนกระวายทำอะไรไม่ถูกแล้วโนก็ได้มาที่บ้านของเธอทักทายกันสักพักโนก็กลับบ้านไปแกเล็ตขอโอกาสแก้ตัวเพื่อที่จะได้กลับมาอยู่เป็นครอบครัวกันอีกครั้งแคลร์ก็ตอบตกลง ตัดฉากมาที่โรงเรียนของเควิน ซึ่งแคลร์ก็เป็นครูสอนอยู่ที่นี่ด้วย ขณะที่แคลร์กำลังสอนนักเรียนอยู่นั้น จู่ๆครูใหญ่ก็เปิดประตู เดินเข้ามาพร้อมกับโนและพูดว่าข่าวดีผมอนุมัติคำขอให้โนมาเรียนวิชานี้แคลร์ก็บอกกับครูใหญ่ว่าวิชานี้มันไม่เหมาะสมสำหรับเด็กปีสามอย่างโน แต่ครูใหญ่ก็เอาเอกสารให้เธอดูว่าเธอเป็นคนส่งอีเมลมาขอเอง แคลร์งงกับสิ่งนี้แต่เธอไม่ได้พูดอะไรต่อ พอเลิกเรียนแคลร์ไปเปิดดูอีเมลเลยรู้ว่ามีคนแอบส่งเมลเธอไปหาครูใหญ่ เธอถามเควินเขาก็บอกไม่รู้ โนเดินเข้ามาบอกเธอว่าอีเมลของคุณถูกแฮกผมช่วยได้นะถ้าคุณต้องการ เควินกำลังจะออกไปข้างนอกกับโน แคลร์ขอคุยกับเควินตามลำพัง เธอบอกให้เควินอยู่ห่างจากโน และไม่อยากให้เขามาบ้านเราอีก เพราะพ่อจะมากินมื้อเย็นด้วยกันที่บ้าน และอยากให้มีแค่เราสามคน ซึ่งโนก็แอบได้ยินที่พวกเขาคุยกัน โนได้พาเควินมาฝึกยิงปืน โนพยายามพูดให้เควินเกลียดพ่อ เรื่องที่พ่อทำร้ายจิตใจแม่ของเขา เมื่อแกเรตมาทานมื้อเย็นที่บ้าน แกเรตถามถึงเรื่องเรียน เควินพูดแรงๆใส่พ่อแบบไม่พอใจ ว่าผม drop เรียนคอมพิวเตอร์แล้ว ผมจะไปเข้าทีมชกมวยพูดเสร็จเควินก็ลุกออกจากโต๊ะเดินออกจากห้องไป วันต่อมาเควินมาซ้อมมวยกับโน โนถามถึงเรื่องที่เควินทานมื้อเย็นกับพ่อ เควินก็บอกโนว่าเขารู้สึกผิดที่พูดแรงๆใส่พ่อ โนกลับพูดย้ำไปอีกให้เควินโกรธพ่อมากขึ้น และเควินก็ชกไปที่กระสอบทรายแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ จนอาการป่วยกำเริบ เมื่อเห็นท่าไม่ดี โนรีบไปหยิบเข็มยามาฉีดให้เควิน จนเขาอาการเริ่มดีขึ้น ในวันต่อมาวิกกี้เดินถือช่อดอกไม้มาให้แคลร์ แคลร์ก็ดีใจนึกว่าเป็นของแกเลต เธอรีบโทรหาแกเลตบอกว่าดอกไม้สวยมากเลย แต่แกเลตกลับบอกว่าดอกไม้อะไร เธอรีบวางสายทันที จากนั้นแคลร์ได้ไปหาโนที่โรงยิม เธอบอกว่านักเรียนส่งดอกไม้ให้ครูมันดูไม่ดีเท่าไหร่นะ โนบอกเธอว่าแค่ต้องการสงบศึกเท่านั้น จู่ๆไมค์เดินเข้ามาเห็น แคลร์ก็บอกกับโนว่าทุกอย่างเรามาเริ่มต้นกันใหม่ ซึ่งเธอหมายถึงความสัมพันธ์แบบก่อนหน้าที่จะสัมบลาหากัน แต่โนกลับเข้าใจว่าแคลร์หมายถึงให้เริ่มต้นคบกันเป็นแฟน เขาเลยตกลงรับปาก แล้วเควินกับโนก็มาซื้ออุปกรณ์ที่ร้านของแอลลี่อีกครั้ง เควินชวนแอลลี่ไปดูหนัง เธอกลับบอกว่าไม่ว่างต้องเฝ้าหลาน พอเห็นโนเธอก็แสดงท่าทีอีกแบบ และชวนเควินไปงานเต้นรำแทน เหมือนกับว่าทั้งสองคนนี้มีข้อตกลงอะไรกันบางอย่าง ทางด้านแกเรตกับแคลร์กลับจากดูหนัง พอเดินเข้ามาในบ้าน แกเรตพยายามจะบุกอัดเป็ดน้อยของแคลร์คาบ้าน แต่รอบนี้เป็ดน้อยหักห้ามใจและป้องกันตัวเองได้ดี เลยไม่มีสกอร์แต่อย่างใด แคลร์บอกว่าเธอยังไม่พร้อม ทางด้านโนเห็นแกเรตมาที่บ้านแคลร์เขาเกิดความหึงหวงและไม่พอใจ กระวนกระวายและคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเช้าวันต่อมาเมื่อแกเล็ตขับรถออกจากบ้านไประหว่างที่แคลร์รอเควินอยู่จู่ๆโนขับรถมาจอดเดินลงจากรถมาด้วยความโมโหที่ค้างคามาจากเมื่อคืนเพราะเข้าใจว่าที่โรงยิมนั่นแคลร์บอกว่าจะเริ่มต้นกันใหม่กับเขาแต่พอตกดึกมาทำไมเธออยู่กับสามีที่บ้านและคิดว่าแคลร์โกหกปั่นหัวเขาเมื่อเควินเดินออกมาเห็นเหมือนทั้งคู่จะมีเรื่องกันแคลร์บอกให้เควินอยู่ห่างๆโนไว้แต่เควินกลับไม่พอใจแม่ที่มากีดกันเขากับเพื่อนเพียงคนเดียวของเขาเควินจึงเดินขึ้นรถกับโนไปเมื่อมาถึงโรงเรียนเควินเอาของมาเก็บที่ล็อกเกอร์แล้วก็มีคนเข้ามาแกล้งเขาแต่โนก็เข้าไปต่อยคนที่แกล้งเควินเหมือนกับเขากำลังระบายอารมณ์วิกกี้ซึ่งเป็นรองครูใหญ่ในโรงเรียนนี้เขาเข้ามาห้ามไว้แต่โนก็ผลักเธอล้มลงไปแล้วก็มีคนมาลากโนออกไปวิกกี้เรียกโนมาอบรมและยังบอกเขาอีกว่าเธอรู้ประวัติเขาหมดแล้วนายไม่ได้ย้ายออกจากโรงเรียนเดิมแต่นายถูกไล่ออกและเธอก็ไล่โนออกจากโรงเรียนแต่โนกลับทำท่าทางไม่สนใจคำพูดของเธอแล้วก็เดินออกจากห้องนั้นไปตัดฉากมาที่แคลร์เธอไปส่งเควินในงานเต้นรำที่เขานัดกับแอลลี่ไว้ก่อนเข้าไปในงานแอลลี่ก็บอกแคลร์ว่ามีคนบอกว่ามีน้ำรั่วในห้องน้ำชายแคลร์เลยเดินไปดูแล้วก็มองเห็นข้อความที่เขียนในกระจกว่าฉันเคยดื้อดื้อดื้อดื่มแคลร์ปีเตอร์สันแล้วนั่นเป็นฝีมือของโนเองเขาแอบอยู่ในห้องน้ำแล้วก็โผล่ออกมาและพยายามจะบุกกัดเป็ดน้อยเธออีกครั้งแต่คราวนี้เธอไม่ยอมและเตะไปที่ไส้เดือนพ่นลมของโนแล้วรีบออกจากห้องไปคราวนี้ไส้เดือนพยองโดนเป็ดเตะอัดเมื่อกลับมาบ้านขณะที่แคลร์กำลังนอนอยู่เธอได้ยินเสียงเพลงดังมาจากบ้านของโนเธอลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่างก็เห็นโนกำลังดื้อดื้อดื้อดึมกับแอลลี่อยู่นี่แหละคือเหตุผลที่แอลลี่ชวนเควินไปงานด้วยเพราะโนอยู่เบื้องหลังนั่นเองในเช้าวันต่อมาที่โรงเรียนนักเรียนรอแคลร์มาเปิดประตูห้องเรียนพอแคลร์มาถึงเธอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นรูปเธอซัมบลาฮากับโนติดอยู่เต็มห้องเธอให้นักเรียนรอข้างนอกก่อนเธอล็อกห้องแล้วรีบเก็บรูปภาพจนหมดพอเลิกเรียนแกเรตมารับเควินที่โรงเรียนและให้เควินเป็นคนขับรถกลับบ้านโดยมีเขานั่งไปด้วยระหว่างทางเควินยังโกรธพ่อของเขาอยู่เขาขับรถเร่งเครื่องเร็วขึ้นแต่รถกลับเบรกไม่อยู่จนเกิดอุบัติเหตุแต่เขากับพ่อก็ปลอดภัยดีทางด้านแคลร์กลับจากโรงเรียนเธอเห็นว่ารถแกเลตมีรอยเฉี่ยวชนเธอรีบเดินเข้าไปในบ้านเห็นเควินกับแกเลตนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านเธอก็โล่งอกที่ไม่มีใครเป็นอะไรแต่โนก็นั่งอยู่กับพวกเขาด้วยเธอเอาของไปเก็บในครัวโนก็แกล้งเข้าไปเอาของในครัวเพื่อที่จะเข้าไปคุยกับแคลร์เขาขู่แคลร์ให้ไปหาเขาที่บ้านในคืนนี้ไม่งั้นเขาจะเอาวิดีโอให้แกเลตกับเควินดูช่วงดึกแคลร์ไปหาโนที่บ้านถามหาวิดีโอนั่นแต่โนพยายามจะซัมบาลาฮาเธออีกครั้งครั้งนี้เธอไม่ยอมอีกแล้วแคลร์ตบหน้าโนแล้วเธอก็รีบออกจากบ้านเขาไป รุ่งเช้าเธอเอารูปเธอกับโนให้วิกกี้ดูและเล่าเรื่องทั้งหมดให้วิกกี้ฟังรวมถึงเรื่องวิดีโอนั่นด้วยตอนนี้พวกเธอรู้แล้วว่าโนเป็นคนโรคจิตพวกเธอวางแผนให้วิกกี้ขับรถออกมาให้โนเห็นแล้วขับรถตามเพื่อวิกกี้จะถ่วงเวลาให้แคลร์ไปที่บ้านโนเพื่อหาไฟล์วิดีโอนั่นแต่แคลร์ยังไม่ทันได้ทำอะไรโนกลับเห็นวิกกี้ก่อนแล้วเธอรีบโทรหาแคลร์ให้ออกจากบ้านโนซะเพราะเธอคิดว่าโนจะกลับไปที่บ้านส่วนแคลร์ด้วยความที่เธอไม่เจอสิ่งที่ต้องการเธอก็ค้นหามันไปเรื่อยๆแล้วเธอก็เจอกับห้องใต้ถุนบ้านของโนเธอเข้าไปในห้องนั้นก็พบกับแล็ปท็อปของโนและในนั้นเธอก็พบหลักฐานหลายอย่างเช่นข้อมูลรถยนต์ข้อมูลระบบเบรกรุ่นเดียวกันกับรถพ่อของเขาซึ่งพ่อของโนก็ตายในอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันและข้อมูลรถรุ่นเดียวกันกับรถของแกเล็ตเธอจึงรู้ว่าโนเป็นคนตัดระบบเบรกของรถสามีเธอด้วยพอเธอเห็นวิดีโอเธอก็ลบทันทีเมื่อลบเสร็จแล้วเธอก็รีบออกจากบ้านนั้นไปแล้วแคลร์ก็เข้ามาหลบในบ้านแล้วโทรหาวิกกี้บอกว่าลบวิดีโอนั่นแล้วแถมยังพบหลักฐานบางอย่างแล้วเธอก็ถามวิกกี้ว่ารู้จักตำรวจในเมืองนี้ไหมเพราะเธอสงสัยว่าโนเป็นคนฆ่าพ่อตัวเองและวางแผนตัดเบรกรถของแกเล็ตด้วยเมื่อวางสายจากวิกกี้จู่ๆโนก็เอาเหล็กมาฟาดที่หัววิกกี้ล้มลงแคลร์ได้ไปหาตำรวจและไปดูซากรถพ่อของโนและตำรวจก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่พ่อโนเกิดอุบัติเหตุในวันนั้นเธอจึงแน่ใจว่าโนเป็นคนตัดระบบเบรกเพื่อฆ่าพ่อของเขาเองตัดฉากมาที่เควินโนโทรมาหาเขาและบอกให้เขากับพ่อมาช่วยซ่อมรถแท็กเตอร์ที่บ้านของวิกกี้หน่อยเควินตอบตกลงทันทีส่วนวิกกี้ก็โดนมัดอยู่ในบ้านของตัวเองแคลร์โทรหาวิกกี้แต่โนเป็นคนรับสายและใช้เสียงของวิกกี้ในโทรศัพท์บอกให้แคลร์มาหาที่บ้านแล้วโนก็ฆ่าวิกกี้เมื่อแคลร์มาถึงบ้านวิกกี้ปรากฏว่าไฟปิดหมดทุกดวงเธอจึงเปิดไฟจากโทรศัพท์เดินส่องไปรอบๆบ้านจู่ๆแมวโผล่มาเธอสะดุ้งตกใจและไปชนตู้ทำให้ร่างของวิกกี้กระเด็นออกมาเมื่อเห็นร่างของวิกกี้เธอตกใจมากแคลร์รีบวิ่งออกจากบ้านไปขึ้นรถเธอกำลังโทรหาตำรวจแต่โนดันโผล่มาซะก่อนเขาเอาปืนจี้แคลร์แล้วพาเธอไปที่โกดังพอไปถึงก็พบว่าแกเล็ตกับเควินโดนมัดไว้แคลร์กลัวอาการเควินจะกำเริบเธอรีบหยิบเข็มยามาจะฉีดให้เควินแต่เควินยังโอเคเขาส่งสัญญาณให้แคลร์เห็นเหล็กที่วางอยู่ข้างๆแล้วแคลร์ก็แกล้งพูดเบี่ยงเบนความสนใจของโนเมื่อโนเผลอเธอก็เอาเหล็กฟาดไปที่หัวของเขาจนล้มลงจอห์นก็ไม่เข้าใจทำไมแคลร์ไม่ซ้ำไปอีกดอกซ้ำอีกดอกนี่จบแล้วขณะที่กำลังแก้มัดให้เควินโนก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็เอาน้ำมันลาดไปทั่วบริเวณและจุดไฟลุกลามไปทั่วเมื่อแกเล็ตกับเควินแก้เชือกได้พวกเขาก็สู้กันแกเล็ตโดนยิงโนโดนแคลร์เอาเข็มยาของเควินทิ่มไปที่ตาแล้วเธอก็ปลดโซ่จากเครื่องจักรทำให้เครื่องยนต์ที่อยู่บนหัวหล่นลงมาทับโนจนม่องเท่งไป ทางด้านแกเล็ตที่ถูกยิงบาดเจ็บเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาล แล้วหนังก็ตัดจบไป หากข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป สี่จุดเจ็ด คะแนน ส่วน Rotten Tomato ในฝั่งของนักวิจารณ์ก็ได้ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของผู้ชมนั้นก็ได้ไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ